ได้ไลน์มา หาชุดสบายๆมา
จะเพิ่นกินยังเด่น
ขอเมื่อนะบือ
เดี๋ยวก่อนเขาเป็นสาวนะกินได้มั้ย
แล้วเต้นเอาเธอเต้นขางแทรกเข้าใจอยู่
เนี่ยก็บอกแต่หนูเขาว่าจ้า
เอาเขากับแป๊ะกันไม่หนีนะ
พี่เขาว่าแต่หนูเขาว่าจ้า ไปลื้อผ้าม่านฉันได้ออกที่กล้องมาซูมเลย แต่ผ้าม่านว่าบังฉันไปลื้อออก ศูนย์
จะพากันซอยกันเนาะ
ช่องใดอีกเนี่ย
เอาก็ช่องคนสวยตัว
แหม่ช่องน้องหญิงแหม่
ช่องน้องหญิงแหม
ไม่
น้องหญิงคนที่สวย
เอ็กซี่
มาเต้น
ฉันก็มาคานี่แหละ จะทำลงใน TikTok
โอ้ย
ตายเอ้ยเขาจะเต้นแล้วเด้อตาย
ถ้าเต้นเห็นมันหรอกเขาเต้นมาแล้วพี่
อันนี้บรรยากาศอยู่หลังเวทีนะคะพี่น้อง
ก็พี่แล้วค่ะ
พี่ก็บอกหนูข้างในจ้า
เต้นยังอีกหญิงใช่ยังอีก ใน YouTube ไม่รู้ว่าเขาไลฟ์หรือเปล่า
ตอนนะคะ เนื่องจากว่าหายไปนานเลยมีแต่คนถามหา
ใน YouTube ไม่รู้ว่า ในแมวล่าไลฟ์หรือเปล่า
หายไปนานเลย แต่ว่า ก็มาหยามมือกับค่ะ ตอนนี้มื้อนี้มาป่วนค่ะ มาป่วนเป็นพิเศษนะคะ มาป่วนทุกคน
มาหากวนคนด้วยพี่น้อง
มาป่วนแบบว่ามาซอยนะคะ มาซอยจัด
อย่าว่าซอยเถอะ
แต่งทรงผม
อย่าว่าซอยเถอะ
ซอยค่ะ ซอยป่วนนะคะ
น้องมาสั่งความวุ่นวาย
เดี๋ยวว่าน้อง มาสามคนมันเทิงทานี่ให้พ่อแม่พี่น้อง
ถ่าในตำนาน
อันนี้คือท่าในตำนานนะคะบ่รู้ว่าคนว่าอีหยังมันคือท่าในตำนาน
ทาฟอนคอมเมน
อันนี้บรรยากาศหลังเวทีเนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลัง
กำลังเตรียมขึ้นเวทีนะ
แมนค่ะ อีกสักครู่เข้าในกลุ่มปิดค่ะ
ฝากเข้าไปกดติดตามช่องแดนเซอร์ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
เหนียวเล่าอ่ะ
แดนเซอร์ลำเพลิน Official นะคะ
ไอ้คันอยากเบิ่งว่าน้องๆแดนเซอร์ เต้นชอบเพลงหยังแน่เข้าไปช่องน้องๆแดนเซอร์ลำเพลิน Official ได้เลยนะคะ ทุกคน
เป็นเรียลลิตี้นะคะ ชีวิตหลังเวที
แม่นค่ะพี่น้อง พวหน้าพวหน้าไล่งูหลามกับมาค่ะไล่งูหลามกับมา
มีโน้มพร้อมดิ
ไปก็แล้วพี่
ขี้เดียดชุดอันผู้ต้องแฮง
แม่
แต่ว่างูกับสีใหญ่นะจังหน่อย
โอ้นั่นเด็กเลยปวดเยี่ยวแล้ว
งูเหลี่ยม
งูเหลี่ยมใส่งูเหลี่ยม
ล่ะ
ใส่งูเหลี่ยม
ยิ้มแห้ง
วันนี้ งูเหลี่ยมเดา
พี่เหมียวพนา พี่เหมียวมีคนเอิญ
สอหอไปเด้อสอหออารวาสสอหอเออ
ใครคะ
ไม่รู้อ่ะเลื่อนดูเอามือค่อยมันติดถุงมือ ตูดขึ้นดู
อุ๊ยอะไรที่พูดอ่ะ
พี่เหมียว ว่าไงคะ ป้าเบิกจากทางผู้ใหญ่อยู่แล้วใส่บักหลายสุดใหญ่กว่าเก่าอีก
ซอยซอยเลยพี่น้องฟังซอยซอยซอยเลยพี่น้องฟัง
อันพี่น้องข้างในนี่3ชุดเด้อมันตัวได้เป็นใหญ่ๆ
พี่เหมียว จะไปต่อ
บอดี้ 3ตัวอยู่ในนี่ตัวแรกตัวที่ 2ตัวที่
บอดี้สาม
พี่
3 ส่ง
เหมียวจะไปต่อคำ
ไอ้
นี่ก็3
บุญไหม
สี่สามบ่
ตัว 3 ส่งนี่
เอา
ต้องดูก่อนว่า
กางเกงในตัวนี้สี่
3อันนี้เป็นซี่นี่อันนี้เป็นซี่นี่ซี่
ไลฟ์เสร็จตอนไหน เขา
การเป็นแดนเซอร์นี่ลำบากกว่าพักด้วยจ้า
ถามหาแล้วว่า
การเป็นแดนเซอร์นี่เมื่อยลำบากอีหลี
FC ถามหา
เขาบอก
หัวซีภายในพี่หัวใดบอบูมือนี่
ใหญ่ตัวน้อย
เออได้โยตัวใหญ่โย สวยร้ายน้องเต่า
สวัสดีค่ะป้า น้องยิ้มหวานมาก
พี่เหมียวจะไปต่อคำผุนไหมคืนนี้
ค่ะสวยมาก
จะไปต่อ
วันนี้จะรอดูว่าจะได้ฉายาอะไร
อะไร
วันนี้จะรอดูว่าจะได้ฉายาอะไร
ใครอ่ะพี่ก้า
ไม่รู้ พี่เหมียวถามชื่อเล่นชื่อเล่นชื่ออะไรพี่เหมียวไม่รู้จัก
จำชื่อเมนไมู่ได้ปกติไม่คนอ่านไม่
หน เปลี่ยนสื่อแล้วด้วยค่ะ
เออ
ออก
เป็นนวลๆขึ้นในจังน้อย
หนูเปลี่ยนสื่อแล้วด้วยค่ะพี่น้องเพราะได้สื่อน้องหญิงสร้างให้หมดแล้วค่ะตัวน้องหญิงคนธรรมดาค่ะ
อันนี้มัน
ไข่มุกเจ๊งแล้วนะคะพี่น้อง
แอบพูดสละ
ก็ฉันเป็นคนธรรมดา
โอ้ยอะไรเนี่ย
คนหนึ่ง
อุ้ย1 ชั่วโมงแล้วเหรอ
มัน1 ชั่วโมงตั้งนานแล้วนะ
เหรอ
กางเกงพี่ก้าวพอดี เอากาวมาเขาแบกให้ ใส่บนยัง
ไม่เจอกันนานคิดถึง กันสิบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดคลิปแต่ว่าก็สิพยายามมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็มาไลฟ์พี่น้องเด้อค่ะ
เออไลฟ์สดก็ได้ดอกมังใน YouTube
เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาเลย
ยิงกูใส่พวกเนี้ยเปิดพัดลมพวกเนี้ยโอ้ยมันร้อน เอาพัดลมมานี่เอาพัดลมมานี่ อะไรนี่โอ๊ย มันค่าถุงมือมันตูดมาได้ เป็นแฟนคลับสาวน้อยที่ติดตามช่องแดนเซอร์ทุกคลิปเลยรู้เรื่องราวต่างๆ นานานะ พี่มาเสียบพี่ เอาขยับเข้ามาเนี่ย พี่มาเสียบพี่
เสียบเอียง
เสียบพัดลม เอาขยับเข้ามาอย่างไงยิบเข้ามาอย่างไง พี่เหมียวเขาไม่บอกชื่อเล่นน่ะ จะมาถามเอา
เดี๋ยว
โอ้ยมีแหงเด้ห่อนเมื่อนี้เอาด้วยจ้าบรรยากาศ
แมนจาฮอนเอาบรรยากาศฮอนเอา
กาเปลี่ยนนางชื่อว่าหยัง
บรู้
อีบอก
ฮะ
ก่อนวัน
ตัวพี่
ตัวพี่แล้วก็ตัวจีบอ
PREEWNAPA
อ่า
ข้าวนภาบอ PREAW
วันนี้บรรยากาศก็สิฮ้อนจักหน่อยเนาะค่ะว่าแม่นฝนสิตกเนาะค่ะ
แล้วก็คำว่านภา NAPA
แต่ว่าฮ้อนอีหลีบรรยากาศ
เออ ชื่อแพรวค่ะ ชื่อแพรวแพรวนภา พี่เหมียวเราอยากหัวจักว่าผู้ใดคือหัวจักเรื่องราวของเรานะ
โอ้น้องคนนั้นหรือเปล่าที่อยู่ชัยภูมิอะไรที่ตัวผู้หญิงตัวเล็ก
ไม่รู้นะ ถ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยหญิง ถ่ายแล้วมันก็เบาๆน้ำเขา ผุ่นภาพไปชมแดนเซอร์ผุ่นไป
ส้มอยู่นี่ล่ะเบิ่งซ้ำนี่ก็ได้ดอก
จะไปขึ้นเวทีแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะไปเป็นกำลังใจให้
ไม่ฉันจะปิดไลฟ์สดก่อน จะไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามช่องหรอแดนเซอร์ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดดูคลิปให้ด้วยนะคะ ให้ถึง 4,000 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าจะได้เปิดตังรายได้ ไปแล้วเตรียมขึ้นเวทีแล้วนะคะ
บรรยากาศ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม 119 ท่านนะคะ ขอบคุณทุกคน
บรรยากาศนะคะ ตอนนี้กำลังสิ
มวนมวนมวนขาดที่หลี
ตอนนี้กำลังสีผ้ากัน
ขอบคุณนะคะไปแล้วนะคะ
น้องๆในสื่อกำลังสิพากันไปขึ้นเวทีนะคะ เพิ่นก็เริ่มสิ
กดบ่ได้กดบ่ได้
ไล่ในกลุ่มปิดแล้วเนาะคะพี่น้อง
ถุงมือ
เพราะว่าอีกจักหน่อยแม่ล่ะก็สิได้
กดให้แน่พี่ยก พี่ยกมากดให้หนูแน่กดปีไรบ่ได้
ลงจากเวทีแล้วนะคะ
อ้าวค่ะถุงมือ ตกลง อ่ะ หลักการลงเพราะว่า
ปล่อยพี่เนาะ เขาเกิดมาเป็นคนตาถึงจะไหวพูดกันนั่น เนี่ยฝนตกอย่าแรงค่ะ
อุ้ย
เนี่ยอีหญิงซูดไปอีกแล้ว
เอาไหม
นี่ซูนซูน
โอ้ยเล่นโทรศัพท์กับอะไร
บอกว่ามวนหายอีหญิงค่ะนะ
เยี่ยมหนาหาด
มันยิ้มอีหลีมันยิ้มอีหลี
โซกันแล้วหนึ่ง
ไม่ใช่ปอชอบบูลลี่คนอื่นเนาะ ว่าไอ้ลูก แม่งตายบอก เห็นบอกเจ๊ว่าตัวเขากับว่าแต่พอแต่ไม่เออแต่อยู่เออมึงเปิดกูตาม
โอ้ย กะงามนอกะสวยกะยังคนสร้างกะหลายนอ กะสวยกะหยังนอ
หญิงหญิง กูเต้นทำ
ทานในตำนานนะคะ
ไป
สำหรับคลิปนี้นะคะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ